Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับไผ่โตโยต้าโชว์อุบลราชธานีอีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้ เราพิเศษมากนะครับ เรามีเจ้านี่เลยนะครับ TOYOTA MAJESTY เข้ามาใหม่นะครับรถน้อยหน่อยครับรถปี 2563 นะครับ ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางแฟนเพจโตโยต้าชัวร์เราไว้ด้วยนะครับ วันนี้ครับไปเดี๋ยวไผ่เล่าให้ฟังเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Majesty นะครับ รุ่นท็อปนะครับ 2.8 นะครับดีเซลนะครับ ตัวท็อปของ Majesty เลยนะครับ ตัวนี้ จดทะเบียนปี 2563 นะครับ ดีไซน์โดยรวมนะครับ น้องๆ เอาผ่านน้องๆเวลไฟยังไงงั้นเลยนะครับ ตัวนี้มีความพิเศษคล้ายๆรุ่นพี่เลยนะครับ มีความพิเศษยังไงนะครับ เดี๋ยวชมด้วยกันเลยนะครับ ตัวนี้ไฟหน้านะครับ ไฟหน้านะครับ ออกแบบมาใหม่เลยนะครับ ลูกค้ามีโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มีไฟ LED นะครับ เป็นเขาเรียกว่าคล้ายๆเพชรเลยนะครับ เป็นอยู่ประมาณ5ดวงนะครับ แล้วก็มีดีไซน์โครเมียมข้างในไฟหน้าเลยนะครับ รับกับกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่นะครับ ไว้ช่องดักลมนะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์หน้าให้ มาให้ด้วยนะครับ ลูกค้าโลโก้กระจังหน้าโตโยต้าขนาดใหญ่มองเห็นมาแต่ไกลเลยนะครับ กระจังหน้าตัวนี้นะครับ ดีไซน์มาแบบเป็นชั้นเป็นแบบล้ำสมัยเลยนะครับลูกค้าตัวนี้มองไกลๆเนี่ยนี่ว่าแบบ รถอนาคตยังไงอย่างนั้นเลยนะครับไปเดี๋ยวเราคุยกันต่อนะครับ ตัวนี้ดีไซน์โดยรวมนะครับ ตั้งแต่หัว จดท้ายเลยนะครับ จะออกแบบมา ดูคันใหญ่ก็จริงนะครับ ลูกค้าแต่ว่าดูผิวเผินนะฮะจะออกแบบมาลู่ลมนะครับ จะเป็นสรีระของรถรุ่นใหม่ๆนะครับ คือออกแบบมาให้หลักกลศาสตร์นะครับ ไม่ให้ต้านลมนั่นเองนะครับ ตัวนี้ ล้อแม็กนะครับล้อแม็กให้มา235/60 R17 นะครับล้อ 17 นั่นเองนะครับ ตัวนี้มาดูตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าหูกระจกด้านข้างนะครับ จะเป็นโครเมียม แล้วก็ ไฟเลี้ยวมาแต่ไกลเลยนะครับ เป็น ให้ตัดกับตัวรถสีดำนะครับ ดูเป็นพรีเมียมมากเลยนะครับ มือจับเป็นโครเมียมแล้วเรียบร้อยนะครับ มือจับ ฝั่งประตูนะครับ ผู้โดยสารแถวที่ 2 ก็เป็นโครเมียมนะครับ ดีไซน์โดยรวมคันใหญ่มากนะครับ แล้วก็ ข้างในกว้างขวางสบายนะครับ นี่นะครับดูท้ายนะครับ ท้ายจะเป็นมิติสี่เหลี่ยมนะครับ เพื่อ รีดลมนะครับ จากหัวจดท้ายลงมานะครับ เพื่อให้ลดอัตราการประหยัดน้ำมันมากขึ้นนั่นเองนะครับ TOYOTA MAJESTY นะครับ สัญลักษณ์มาแต่ไกลไฟท้ายนะครับ เป็น LED ขนาดใหญ่มีไฟหรี่ไฟถอยนะครับ ดีไซน์สวยงามนะครับ คล้ายๆรถยุโรปยี่ห้อหนึ่งนะครับ คล้ายๆกันมากเลยนะครับ โลโก้นะครับเป็นโครเมียมนะครับนี่นะครับ สวยงามดีไซน์นะ เป็นเอกลักษณ์มากเลยป่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนะครับ ลูกค้า สำหรับ TOYOTA MAJESTY นะครับ ลูกค้าก็จะมีสัญลักษณ์นะครับนี่นะครับ สามารถเปิดด้วยกุญแจได้นะครับเปิดสไลด์ประตูได้นะครับ ด้วยกุญแจเลยนะครับ นี่นะครับ สไลด์ทั้งสองข้างได้เลยนะครับ ถือว่าเป็น ฟังก์ชันนะครับ คล้ายๆรุ่นพี่ของ Alphard ของ Vellfire เลยนะครับ เราสามารถปิดประตูด้วยกุญแจได้นะครับ นี่นะครับ ถือว่า เป็นฟังก์ชันที่อเนกประสงค์ อีกฟังก์ชันหนึ่งของ TOYOTA MAJESTY นั่นเองนะครับ ป้าเดี๋ยวพามาดูข้างในกัน นี่นะครับ สัมผัสแรกที่เปิดเข้ามานะครับ ลูกค้าดูโอ่งอ่างดูกว้างขวางมากนะครับ เบาะนะครับเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังสีดำนะครับ เบาะหนังสีดำเบาะตัวนี้เป็นปรับไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าเลยนะครับ ปรับสูงต่ำได้นะครับ นี่นะครับ สูงต่ำเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะครับ เมื่อ ตรงนี้นะครับแผงประตูนะครับ ก็จะเป็นลายไม้นะครับ แล้วก็มีสวิตช์ควบคุม ไฟตรงนี้กระจก ต่างๆนะครับ ครบครันเลยนะครับ สัมผัสแรกที่ขึ้นมานั่งนะครับ ลูกค้าถือว่าตัวใหญ่ก็จริงนะครับ แต่เบาะกระชับมากเลยนะครับ เบาะกระชับมากสามารถปรับตามสรีระเราได้นะครับ นี่สูงต่ำซ้ายขวานะครับ เดินหน้าถอยหลังได้นะครับ พวงมาลัยนะครับเป็น3ก้านนะครับ ลูกค้า หุ้มหนังแล้วก็ตัดด้วยเขาเรียกว่าลายไม้มาให้เรียบร้อยนะครับ ดูเป็นพรีเมียม ดูเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะครับ ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธนะครับ รับโทรศัพท์เลือกโหมดต่างๆนะครับ เปิดเพลงหรือล็อกความเร็วนะครับ cruise control อยู่ในตรงนี้หมดเลยนะครับ นี่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ มีถุงลมนะครับแอร์แบ็กให้1 2 3 4 7 ลูกนะครับ ขนาดใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวพาฟังเสียงกันนะครับ นี่นะครับ เสียงเงียบมากเลยนะครับลูกค้า เดี๋ยวพามาดู ฟังเครื่องเสียงกันนะครับ ลูกค้าตรงนี้แอร์ฝั่งนี้นะครับ ลูกค้าเป็นแอร์ดิจิตอลนะ เป็นแอร์ดิจิตอลแล้วก็มีโหมด auto ให้ด้วยนะครับโหมด auto เครื่องเสียงนะครับ เป็นสัมผัสนะครับ สามารถเลือกโหมดต่างๆได้เลยนะครับ นี่ นะครับ แล้วก็เกียร์นะครับจะอยู่ ติดกับคอนโซลนะครับ ลูกค้าติดกับคอนโซลเลยนะครับ แล้วก็มี ดีบวกลบให้นะครับ เพื่อสมรรถนะของรถนั่นเองนะครับป้าเดี๋ยวพามาดูนั่งแถวที่2กัน เปิดเลื่อนเป็นไฟฟ้าแบบนี้ได้นะครับ พอเราเข้า มันคือรถผู้บริหารดีๆนั่นเองนะครับ ก็สามารถ ปิดตรงนี้ แค่ครั้งเดียวนะครับ ประตูก็จะปิดให้เลยนะครับ นี่ นะครับ เบาะตรงนี้นะครับ ลูกค้าสามารถปรับเท้าได้นะครับ จะมีฟังก์ชัน เบาะตรงนี้มีหรือเปล่านี่นะครับ จะมีฟังก์ชันแบบนี้นะฮะอยู่ฝั่งนี้เราก็สามารถปรับได้แล้วก็นี่นะครับ มันจะขึ้นเท้าขึ้นมาเลยนะครับ นี่ สามารถปรับเอนนอนได้นะครับ นี่นะครับ มันคือ รถผู้บริหารดีๆนี่เองนะครับ สามารถนอนในรถได้เลยนะครับ ถือว่าให้ความอเนกประสงค์และก็ให้ความคุ้มค่ามากเลยนะครับ ตัวนี้ข้างในกว้างขวางสบายนะครับ คนตัวใหญ่นั่งได้นะครับ เบาะหนัง VIP นะครับ หุ้มด้วยด้ายสีขาว นะครับ แล้วก็ตัดด้วยเขาเรียกว่าคล้ายๆลายหมากรุกนะครับ ทั้ง 7 ที่นั่งเลยนะครับ องค์ประกอบโดยรวมนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ เป็นรถ ผู้บริหารรถ VIP นั่นเองนะครับ แอร์นะครับแอร์มีข้างบนให้ด้วยให้เลือกได้ด้วยนะครับ ว่าจะปิดหรือเปิดนะครับ หรือว่า ถ้าไม่มีผู้โดยสารก็สามารถปิดได้นะครับ มีไฟ อ่านหนังสือให้นะครับ นี่นะครับทุก จุดเลยนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ องค์ประกอบ ด้านท้ายกันนะครับ ตัวนี้มีกล้องด้วยนะครับ ลูกค้าเวลาถอยจะขึ้นภาพโชว์ข้างบนให้ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นระบบไฟฟ้านะครับลูกค้าเป็นระบบออโต้นะ มันจะค่อยๆขึ้นไปนะครับ เบาะนะครับแถวที่3นะครับ สามารถพับได้นะครับ ถ้าไม่มีผู้โดยสารก็สามารถพับเก็บได้นะครับ นี่จะมีสัญลักษณ์พับให้ดูอยู่นะครับ สามารถพับของเป็นรถอเนกประสงค์ได้ อย่างหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ถ้าไม่มีผู้โดยสารเราก็สามารถปรับลงมาแบบนี้ได้นะครับ ประตูด้านท้ายนะครับ ลูกค้าเวลาปิดนะ ก็จะมีปุ่มนี่นะครับ เป็นปุ่มไฟฟ้านะ นี่ ปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์ ที่น่าใช้คันหนึ่งเลยทีเดียวเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันครับเดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องเจ้าTOYOTA MAJESTY คันนี้นะครับนี่นะครับ เป็น ขุมพลังนะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2,800 ซีซีนะครับให้ ขุมพลังมาที่163 ตัวนะครับถือว่า163 แรงม้านั่นเองนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับลูกค้าให้ความ แรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับมีอัตราแรงบิดที่ถือว่าเหมาะสมกับบอดี้ขนาดนี้เลยนะครับสามารถเลือกน้ำมันนะครับน้ำมัน B7 น้ำมันดีเซลได้นะครับตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไผ่จะพาไปดูทดลองขับเจ้า Majesty คันนี้กันครับผม
Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
เวลาถอยหลังนะครับลูกค้าก็จะมีนี่ภาพขึ้นมา ให้ดูเลยนะครับแล้วก็จะเป็นเหมือนภาพ3มิตินะครับฝั่งนี่ลูกค้าบอกว่า มันใกล้วัตถุฝั่งนี้นะมีกล้องขึ้นให้ดูเลยว่า รถคันนี้มันใกล้วัตถุฝั่งนี้เกินไปแล้วนะเราควรที่จะขยับออกได้แล้วนะอะไรประมาณนี้นะครับถือว่าฟังก์ชัน ให้มาครบครันนะครับจอแสดงผลจะบอก องค์ประกอบทุกอย่างเลยเซ็นเซอร์นะครับ ระยะเซ็นเซอร์ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับมีวัตถุใกล้ ของเราแล้วหรือยังนะครับ ถือว่า เป็นรถที่คันใหญ่แล้วก็ทัศนวิสัยนะครับโดยรอบนะครับไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวาหน้าหลังนะครับถือว่ามองเห็นได้ทุกทิศทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเสา A เสา A เสา B นะครับฝั่งนี้นะครับจริงๆมานั่งแล้วเสามุมนี้นะครับเขาจะหลบมุมนี่มีกระจกหลบมุมให้มองทะลุได้นะครับถือว่าเป็น โตโยต้าออกแบบมาดีมากนะครับ บางครั้งนะครับเวลามุมที่เราเลี้ยวนะครับเราจะเจอแบบนี้นะครับมันจะไม่เห็น นะครับ จะไม่เห็น เสา นะครับแต่อันเนี้ยจะเห็นเสาทั้ง เสา A เสา B ที่แบบว่าทัศนวิสัยที่ดีมากเลยนะครับการขับขี่นะครับนี่นะครับถือว่านุ่มนวลมากครับลูกค้านุ่มนวลจริงๆนะฮะนี่นะครับ เรียกว่าลงหลุมเรือลงลูกระนาดนี้ไม่รู้สึกเลยนะครับถือว่า โอเคเลยนะครับ ไปเดี๋ยวพาลองกัน ยาวๆให้ดูนะครับ อันนี้คือการขับขี่จริงนะครับ อัตราการเร่งนะครับ นี่ จาก0ถึง100นะครับ ก็ถือว่า ให้อัตราการเร่งที่ดีนะครับ แต่ให้ เสียงเครื่องที่เงียบนะครับ ไม่ได้ว่ากระโชกโฮกฮากมากนะครับ เพราะว่าเป็นรถผู้บริหารนะ มันจะ เขาเรียกว่าอัตราการเร่งค่อยๆไหลขึ้นไหลขึ้นนะครับ แล้วก็เครื่องเงียบมากเลยนะครับ นิ่มมากนะครับ นี่นะครับ ถือว่าองค์ประกอบนะครับ เจ้า TOYOTA MAJESTY คันนี้นะครับ ใครซื้อไปนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ไมล์คันนี้อยู่แค่ 14,800 กว่ากิโลเองนะครับ นี่ 14,841 กิโลนะครับ อันนี้รีวิวจริงขับจริงนะครับ ทดลองขับจริงให้ดูเลยนะครับ รีวิวกันแบบเข้าใจง่าย ๆนะครับ ไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนเยอะเลยนะครับ รถคันนี้นะครับ Majesty นะครับ ปี 2563 เนาะจากการที่ขับขี่จริงนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์รถผู้บริหาร เลยทีเดียวนะครับ ถือว่าไม่แพ้รุ่นพี่เลย ไม่แพ้ เอาผาดไม่แพ้เวลไฟเลยนะครับ ถือว่าให้ความขับขี่ที่นุ่มสบายนะครับ แล้วก็ เชื้อเพลิงเป็นดีเซลนะครับ ให้ความประหยัดน้ำมัน แล้วก็ ทนทานนะครับ เครื่องดีเซล แล้วก็ถือว่า ศูนย์บริการเรามีทั่วประเทศนะครับ TOYOTA MAJESTY คันนี้นะครับ ปี 2563 2.8 นะครับ รุ่นท็อปนะครับ ลูกค้า รุ่นท็อปไม่แค่ 14,800 กว่ากิโลนะครับ ราคาเปิดแค่ 1,990,000 บาท 1,990,000 บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะครับ รถรุ่นนี้หายากมากนะครับตอนนี้รถก็ขาดตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สนใจนะครับ โทรหาไผ่ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากช่องทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Toyota Show ไว้ด้วยนะครับ โอกาสหน้ามีอะไรดีๆ อะไรนำเสนอเดี๋ยวไผ่จะรีวิวให้ดูอีกนะครับ วันนี้ต้องขอตัวค่ะขอว่าสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ
Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played.
No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways.